สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะนำผ้าสวยๆมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ อยากให้มีหลากหลายสไตล์สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยากได้เสื้อนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ลายสวยมากๆค่ะ เป็นผ้าที่มีคุณภาพนะคะ เนื้องานดีตัดเย็บเข้ารูปทรงเป๊ะเลยนะคะ อัดกาวด้วยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ สามสิบสองอ่าแล้วก็ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด แล้วก็ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นะคะ ทรงสวยมากค่ะ ราคานั้นก็เก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ก็ลองอาทักทายมาได้ถ้าสนใจนะคะ เพราะว่าทรงสวยสีสวยสวมใส่สบาย คุณภาพเนื้องานดีนะคะ อัดกาวนะคะ รอบอกไซส์ก็แจ้งแล้วแต่ละไซส์เช็คไซส์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ งานชิ้นนี้ส่งฟรีค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทักทายมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี มากๆค่ะ